ซิ้นหลอด หรือซิ้นตอก ซิ้นพวง เนื้อแดดเดียวมันก็อันเดียวกันนี่ล่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเราสิเอิ้นจั่งใด มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดซิ้นหลอด เนื้อที่ใช้นี่ก็สิเป็นเนื้อโหนก เนื้อดาวกระจายนี่ล่ะ เนื้อมันแทรกนี่มันแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย หั่นหั่นซอยซอยบ่ต้องตอนใหญ่ตอนหนาหลาย ซอยเสร็จแล้วมาเฮ็ดน้ำหมักบัดตานี่ น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส ซอสพริก ซอสหอย ซอสฝาเขียว ใส่รสดีลงนำจักหน่อย เพิ่มสีสันลงไปด้วยสีแดงส้ม ละลายให้เข้ากัน เกลือ กระเทียม พริกไทย แล้วก็ขยำขยำหมักหมักให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยเอาไปตาก ตากจักแดดหนึ่งก็พอ สรุปแล้วก็คือเนื้อแดดเดียวนี่แหละ เป็นซิ้นตอก ซิ้นหลอด ซิ้นพวงอันเดียวกัน
ตายแล้วพ่อจะหนักเลยทีนี้
ตากเสร็จเรียบร้อยบ่ว่าสิเอาไปทอด เอาไปปิ้ง ไปจี่ ไปย่าง แซ่บคือกันเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิทอดสิย่าง บ่ายข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บบักคักเลย ซิ้นหลอดนี่